สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมษนะคะท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะข้าชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายท่านจะดวงดีมีโชคลาภด้านใดบ้างมีเรื่องอะไรบ้างหรือไม่ที่ท่านจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษมารับฟังกันเลยนะคะดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ 14 มีนาคมปีถึง 13 เมษายน ปี 2567 ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอเตือนชาวราศีเมษก่อนนิดนึงนะคะในช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาค่ะทั้งเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะสร้างพลังบวกให้กับตัวท่านเองให้ท่านนั้นอยู่ใกล้ชิดคนที่คิดบวกอยู่ห่างๆคนที่ชอบคิดลบคนที่ชอบคิดไม่ดี แนะนำให้ท่านเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆก็ได้หรือว่าทำในสิ่งที่ท่านชอบ นั่งในสวนสาธารณะที่มีต้นไม้เยอะๆอากาศร่มรื่นก็ได้ แล้วพลังบวกของท่านจะกลับมาเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านนั้นมักจะเอาใจไปผูกพันอยู่กับใครบางคนค่ะ มีคนที่ท่านรู้จักบางคนทำให้ท่านต้องคิดมากวิตกกังวลใจเกี่ยวกับบุคคลคนนั้นนะคะช่วงนี้ยังไงนะช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษยังไงก็ขอให้ท่านนั้นมีสตินะคะเพราะว่าท่านนั้นค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากคิดทีละหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันเผลอไม่ได้คิดทันทีบางทีคิดเรื่องงานอยู่ดีๆไปคิดเรื่องคนอื่นตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้นะคะฉะนั้นขอให้ท่านมีสติและปล่อยวางค่ะอย่าคิดไปเองอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะบางเรื่องที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่ต้องคิดและที่สำคัญบางเรื่องที่ท่านนั้นคุณคิดวิตกกังวลใจอยู่อาจจะไม่แย่อย่างที่ท่านคิดก็ได้นะคะ ระวังความคิดจะทำให้ท่านนั้นร่างกายเสื่อมโทรมนะคะเช่นนอนไม่หลับความเครียดสะสมส่งผลให้ร่างกายอ่อนแอแย่ตามไปด้วยบางท่านนี่เครียดลงกระเพาะก็มีสำหรับที่ว่าคิดเยอะเกินไปนะคะดวงชะตาของชาวราศีเมษกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ และที่สำคัญจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางท่านแย่มาหลายปีนะคะหลังจาก นับจากช่วงระยะเวลานี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้ท่านอดทนเพราะว่าดวงของท่านนั้นกำลังที่จะเปลี่ยนแปลงและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะจึงมักจะมีเรื่องราวที่วุ่นวายเกิดขึ้นกับดวงชะตามันเหมือนกับว่ามี มันเหมือนกับว่ากำลังโดนทดสอบ โชคชะตากำลังทดสอบท่านอยู่นะคะว่าท่านจะอดทนได้ไหมนะคะในช่วงระยะเวลานี้เรื่องวุ่นวายบางครั้งอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมีปัญหาให้ท่านนั้นต้องแก้ไขโดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัวปัญหาไม่น่าจะเกิดก็เกิดขึ้นฉะนั้นอย่าคิดนานค่ะให้มีสติตั้งรับหากมีปัญหาก็ให้ท่านค่อยๆคิดค่อยๆแก้เพราะไม่ว่าปัญหาจะเกิดขึ้นจากเรื่องอะไรก็ตามนะคะท่านจะแก้ไขได้เสมอขอเพียงอย่างเดียวอย่าใจร้อนกับการแก้ไขกับปัญหาก็พอให้ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไปตามขั้นตอนอย่าข้ามขั้นตอน อดทนนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะเหนื่อยหน่อยปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่ก็จะเข้ามาแทนการงานก็จะเพิ่มมากขึ้นมีดวงได้ทำงานที่ไม่อยากทำมีดวงอาจจะได้ทำงานที่ยากๆค่อนข้างบ่อยนะคะที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้จะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาทำงานอยู่ดีๆก็ต้องเปลี่ยนงานก็มีงานจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างและที่สำคัญท่านมีดวงการโยกย้ายหากไม่ใช่ย้ายที่ทำงานก็อาจจะเป็นการย้ายที่อยู่อาศัยย้ายที่ทำงานอาจจะเป็นย้ายจากที่หนึ่งไปทำอีกที่หนึ่งหรือว่าย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่ายย้ายโต๊ะย้ายมุมย้ายห้องอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่า อย่าได้ตกใจอย่าได้วิตกกังวลใจค่ะเพราะว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นท่านจะเดินก้าวหน้าการทำงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีติดขัดอยู่บ้างแต่ท่านก็จะแก้ไขได้เสมอช่วงระยะเวลานี้ถามว่าท่านจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆสามารถทำได้หรือไม่ทำได้นะคะท่านสามารถทำได้แต่ว่าจะต้องเป็นสิ่งที่ท่านถนัดและมีความรู้เท่านั้นและให้อดทนนะคะหากเกิดอุปสรรคและปัญหาก็อย่าท้อแท้และสิ้นหวังให้ค่อยๆทำค่อยๆเริ่มอย่าละทิ้งสิ่งที่ทำกลางทางก็พอค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่าโลภมากอย่าทุ่มสุดตัวในการเริ่มต้นก็พอและในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าท่านนั้นกำลังจะตัดสินใจเกี่ยวกับอะไรก็ตามหรือแม้แต่จะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามหรือท่านกำลังทำอะไรอยู่งานอะไรในช่วงระยะเวลานี้ก็ตาม ท่านจะต้องไม่ประมาทจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมกับสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ ให้ท่านรอบคอบและรัดกุมเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะคะเพราะดาวย้ายมาอยู่ตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะดี แต่ฟังแล้วก็จะ ได้กลัว อย่าวิตกกังวลใจอย่าเดินตามดวงค่ะขอเพียงท่านไม่ประมาทก็ไม่เกิดการผิดพลาดหรือหากท่านจะเกิดความเสียหายขึ้นจริงๆเพราะว่าท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ท่านก็จะเสียหายน้อยที่สุดเพราะว่าท่านได้เตรียมตัวรับมือเอาไว้ล่วงหน้ารออยู่แล้วเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะ รับมือได้กับดวงชะตาของเราไม่มากก็น้อยค่ะและหากท่านจะพูดคุยอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องไม่เกรงใจอีกฝ่ายนะคะ ให้พูดออกมา ในเรื่องที่ท่านนั้นจะต้องได้รับสิ่งดีๆ นะคะโดยเฉพาะท่านใดที่กำลังจะร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนอื่นๆท่านจะต้องพูดคุยรายละเอียดให้ชัดเจนเรื่องผลประโยชน์และจะต้องทำหนังสือสัญญาทุกครั้งอย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไปอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไประมัดระวังจะโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องผลประโยชน์และเรื่องเงินเงินทองทองช่วงระยะเวลานี้มีใครบางคนจ้องที่จะกอบโกยหาผลประโยชน์จากตัวท่านอยู่นะคะฉะนั้นท่านจะต้องรัดกุมรอบคอบเงินทองไม่เข้าใครออกใครถึงแม้ว่าเขาจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าคนที่ท่านคิดว่าเขาเป็นคนดีคนใกล้ชิดแค่ไหนก็ตามและขอเตือนอีกเรื่องระมัดระวังมิจฉาชีพหลอกให้ลงทุนหลอกให้โอนเงินฉะนั้นหากท่านจะโอนเงินให้กับคนอื่นโดยเฉพาะคนที่ท่านไม่รู้จักท่านจะต้องคิดให้นานๆ กดโอนให้ยากๆเข้าไว้ และถามตัวเองว่าโอนให้กับใครโอนให้เขาเพราะอะไรไม่ได้พูดลอยๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ท่านมีดวงจะเสียรู้คนอื่นมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ท่านนั้นไม่สมควรจะเสียหากท่านโอนไวจนเกินไประวังท่านจะต้องมานั่งเสียใจในภายหลังนะคะ ให้มีสติเช็คชื่อให้ถูกต้องแล้วค่อยกดโอนหากท่านนั้นจำเป็นที่จะต้องโอนเงินจริงๆและในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านมีสติในการใช้คำพูดให้มากๆคิดก่อนพูดเสมอระวังคำพูดที่แรงๆนะคะโดยเฉพาะคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟัง ไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องพูดทุกคำที่ท่านคิด หากคำคำนั้นพูดแล้วไม่มีประโยชน์ก็เก็บเอาไว้ดีกว่าค่ะช่วงนี้ท่านปากไวใจร้อนนะคะระวังจะเดือดร้อนเพราะการกระทำของตัวท่านเองแต่ในมุมกลับกันหากท่านพูดแต่เรื่องราวดีๆขอความช่วยเหลือคุยงานขายงานให้คำปรึกษากับคนอื่นพูดเพราะๆยิ้มแย้มแจ่มใสกับลูกค้าท่านจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมามีข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์นะคะแต่ว่าสำหรับบางเรื่องกว่าจะพูดคุยสำเร็จก็ไม่ง่ายนะคะ ฉะนั้นอย่าได้ท้อแท้โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายในช่วงระยะเวลานี้ท่านนั้นจะขายดีนะคะแต่ว่ากว่าจะขายได้โอ้โหกว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อท่านเองก็อธิบายยืดยาวเจอลูกค้ากวนๆต่อรองเก่งๆยังไงก็อย่าได้ท้อแท้นะคะครั้งแรกไม่สำเร็จสำหรับการพูดคุยก็ให้ท่านทำซ้ำนะคะเพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จค้าขายก็หากเจอลูกค้ากวนๆก็อดทนนิดนึงเพราะยังไงซะเขาก็เข้ามาอุดหนุนเราค่ะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีเมษท่านใช้ไหว้วานใครคนอื่นไม่ค่อยได้ ท่านต้องลงมือทำเองจึงจะสำเร็จนะคะ เพราะว่าท่านความคิดลื่นไหลไหวพริบดี แก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าก็เก่งในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ใช้ไหว้วานคนอื่นบางครั้งท่านพูดอีกอย่างเขาเข้าใจอีกอย่าง นะคะ ท่านให้ทำอีกอย่างกลับไปทำอีกอย่างทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้าสุดท้ายแล้วท่านจะต้องตามแก้ไขงานจึงจะสำเร็จ ให้ท่านระมัดระวังให้มากๆนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่มีลูกน้องบริวาร ท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ช่วงระยะเวลานี้จะพูดคุยงานต้องพูดคุยให้ละเอียดชัดเจนนะคะ แต่บางเรื่องท่านทำเองได้ให้ท่านทำเองดีกว่าค่ะ จะสำเร็จดีกว่าให้คนอื่นทำให้นะคะ คลิปนี้จะบอก โดยรวมนะคะ จะไม่บอกนี่คือเรื่องงาน นี่คือเรื่องของการเงินนะคะ จะบอกรวมๆกันไปนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีเมษขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบให้เต็มที่ หากได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรก็ตาม มุ่งมั่นตั้งใจทำค่ะ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่อยากทำงานนั้นก็ตาม ทำและทำให้ดีที่สุด อะไรที่ไม่ถูกต้องห้ามทำเด็ดขาด การทำงานของท่านจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ ทำงานให้มากขยันเข้าไว้นะคะ อย่าเพิ่งขาดลามาสาย อย่าเพิ่งขี้เกียจเพราะมีคนนั้นจับจ้องแอบมองดูผลงานของท่านอยู่ มีคนจ้องจับผิดด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้มีคนจ้องที่จะกลั่นแกล้งรังแก มีคนจ้องที่จะเลื่อยขาเก้าอี้หาทางริบเครดิตท่านอยู่ ช่วงนี้หากท่านทำดีท่านจะได้ดี หากท่านทำไม่ดีระมัดระวังความลับจะถูกเปิดเผย อย่าคิดว่าความลับนั้นที่สิ่งที่ท่านทำจะไม่มีใครรู้ อย่าได้ประมาท ส่วนทางด้านของการเงินในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้ท่านนั้นมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆ และอย่าเพิ่งซื้อในสิ่งที่ท่านนั้นคิดว่ามันยังไม่จำเป็นหรือมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อตุน เพราะว่ารายจ่ายของท่านนั้นจะเพิ่มสูงขึ้น และรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงระยะเวลานี้ก็มักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย ถึงแม้ว่ารายจ่าย ที่ท่านนั้นไม่อยากจะจ่าย แต่ก็ต้องจำใจจ่าย โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้าน รถ และรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้านบางคนก็จะเพิ่มสูงขึ้น ช่วงนี้ท่านมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพ โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุหรือว่ามีบุตรหลานที่ยังเล็กนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้จะเพิ่มขึ้น จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะ ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าในเรื่องราวที่จ่ายเยอะ แต่ท่านก็มีมุมดีๆ ด้านการเงินด้วยเหมือนกัน ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษ ท่านมีดวงจะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ แต่ว่าจะได้ไม่มาก และที่สำคัญท่านนั้นมักจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปนะคะ การเงิน แต่ว่าท่านจะ สามารถหมุนเงินได้ ยังไงก็อดทนนิดนึงนะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะเหนื่อยกับการหมุนเงินมากหน่อยเพราะว่าบางช่วงรายจ่ายเข้ามาเยอะเข้ามาพร้อมๆกันนะคะข้อดีท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือการงานนั้นค่อนข้างเหนื่อยยังไงก็ขอให้ท่านอดทนนิดนึงอย่าบ่นอย่าเถียงและระวังคนกลั่นแกล้งและคนจ้องจับผิดการเงินถึงแม้ว่ารายจ่ายเยอะแต่สุดท้ายแล้วท่านจะหมุนเงินได้และช่วงระยะเวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่านจะแคล้วคลาดและปลอดภัยนะคะ โดยภาพรวมในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นจะได้พูดคุยหรือว่าติดต่อพูดคุยกับคนที่ท่านรู้จักบ่อยขึ้นนะคะและขอเตือนอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะคือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสแน่นอนนะคะชาวราศีเมษแต่ว่าจะมากหรือน้อยนั้นก็จะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นหลักด้วยนะคะขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ